โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเปานะครับสองคนนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะย้ายหน้างานใหม่นะ รู้สึกว่าตรงนี้เราแบบ รู้สึกว่ามันสู้ชีวิตเกินไปนะครับผม นะฮะสู้ชีวิตมากเลยนะครับ ทั้งทางขึ้นทางลงนะฮะหน้างานโอ้โห มันเละนะครับ น้ำมันท่วมนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้น้ำลดก่อน เดี๋ยวเรามาขุดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปขุดดินนะครับ อยู่ที่บ่อ มันจะเป็นบ่อทรายนะ แต่ว่าเราจะไปขุดดินออกนะฮะ นี่ตรงนี้ครับ นี่เลยก็เป็นหน้างาน เอ่อใหญ่เลยนะครับผมตรงนี้นะเป็น เอ่อเหมือนจะเป็นพื้นที่สร้างบ้านด้วยนะนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะย้ายรถไปแล้วกันวันนี้ ส่วนรถที่เราจะเล่นนะครับ เป็นรถคันเดิมนะที่เราเล่นเมื่อคลิปที่แล้วครับ เป็น Dominator นะครับกับ เอ่อ Victor นะฮะ นี่เลย ก็เดี๋ยวย้ายแมคโครครับใส่เทรลเลอร์แล้วก็ออกเดินทางไปหน้างานใหม่นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราเริ่มย้ายกันเลยครับผม อ่าไปแล้วครับ ซูมิโตโม่ครับ เอ เอส สองร้อยสิบ เดี๋ยวเราไปถอยเทรลเลอร์ให้ก่อนนะฮะ แล้วรถสองสามคันสี่คันนี้เราจะเอาไปยังไงวะเนี่ย <laughs> เยอะจัดเลยนะครับ เดี๋ยวได้แล้วเปาเอาเอาตรงนี้เลยเหรอ โอ้ฝ่าวแท้ลูกพี่ อ่ะเดี๋ยวให้เทเลอร์ครับ ให้น้องเปาจัดการเอาเองนะฮะ เดี๋ยวรถค่อยให้น้องเปามาย้ายทีหลังแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวรอแมคโครขึ้นเทเลอร์นะครับ ไปครับ พอมาขึ้นทางนี้นะ โอ้ยรถเรา นะครับ รถใหม่ๆนะฮะ รถใหม่ๆเพิ่งวิ่งงานวันเดียวนะครับ มาลุยโอ้โหเละหมด เดี๋ยวรถดำเราจะนำไปหน้างานนะฮะ เอ้ยการชนเรานี่คือแบบถูพื้นไปแล้วนะฮะ พูดเทเลอร์ไหวปะน่ะ เทเลอร์ไหวเปล่าครับ โอ้โห โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะคว่ำอะไรไม่คว่ำแต่นั่นเอง ไปดีกว่าครับ เทรลเลอร์เราเหมือนจะซิ่งไม่ได้นะ ถ้าซิ่งนี่คือแบบหงายท้องแน่นะฮะ อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะฮะ ลุยขี้ตมอีกแล้วเปา <laughs> แมคโคร รถเทรลเลอร์ โอ้ สู้ชีวิตโพด โอ้ย ทางตรงนี้แคบด้วยนะฮะ
ทำโช้คอ่อนเกินครับ
ทางตรงนี้แคบด้วยนะมันไม่ไม่ไม่ได้แคบดิ
คนทำเทรลเลอร์โช้คอ่อนเกินไง
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลืมลืมเบรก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  โอ้โหโทษทีครับ มาเด้อมาเด้อ ขับดีๆเด้อตรงนี้มันเป็นบ่อนะครับ นี่หน้างานบ่อใหญ่มากครับ ทางตรงนี้จะชันนิดหนึ่งนะ แต่ว่าก็น่าจะแบบทำอะไรรถดำเราไม่ได้หรอก นี่เทรลเลอร์ซิ่งมาเลยอ่ะ โอ้โห เลี้ยวดีๆนะลูกพี่นะ เบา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 ครับ เบาครับ อ่าฮะ ว่าเราเตือนแล้วนะฮะ <laughs> เอาละครับผม อืมอืม เป็นไงครับตรงนี้เป็นไงครับ โอ้ยเหยียบส่งเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้ตายแล้ว มีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยนะ นะครับ
ธรรมดาครับธรรมดา ไอ้นี่มาเล่นบันไดผมทำไมครับ
เดี๋ยวเทรลเลอร์เราจอดไว้ฝั่งนี้ดีกว่า นะ เดี๋ยวเราถอยหกล้อไว้ให้น้องเปาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาหกล้อมาให้นะฮะ เดี๋ยวพี่ไปเอาหกล้อมาให้แล้วกัน ตรงนี้ได้ปะ
ได้ครับได้ได้ได้พอดีเลย
ครับเดี๋ยวไปเอารถดำมาก่อน รถดำเขานะรถดำ เสียเปานะฮะ นี่งานลุยโคลนต้องใช้แบบ ล้อใหญ่ครับ ล้ออย่างใหญ่แบบนี้ แล้วพับปรับสุด <laughs> แล้วพับทุกอันด้วยนะ
หน้างานมันโหดขนาดนั้นเหรอ
โอ้แรงอยู่นี่หว่าคันนี้ครับ โอเคครับ กำลังมาครับผม เย่ไปถูกไหมนี่ไปไปถูกอยู่เนาะ
ถูกอยู่มั้งครับ
โอเคครับ ถูกอยู่ไป เดี๋ยววิ่งทางเดิมดีกว่าครับ ก็เที่ยวนี้ครับจะวิ่งไกลหน่อยนะนะครับ วิ่งไกลมากนะครับแต่ว่าเป็นหน้างานเทดินเดิมนะฮะ หน้างานเทดินเดิมนะครับผม เราไปทางลัดดีกว่าเรามีทางลัดนะ
แน่ทางลัดอีกแล้วครับนี่
มีทางลัดครับมีทางลัด นี่บอกแล้วเรามีทางลัด อ่ะเป็นไง โอ้โห สบายสบายครับทางลัดเรา เป็นหน้างานเดิมเลยครับ เดี๋ยว รอบนี้เราน่าจะไปเทด้านใน เทถมไปด้านในนะครับ อืม ดับโลด ไป เดี๋ยว เรามาเทกองไว้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับ เราจะมาดันนะครับ เอ้ย หกล้อมาถูกเว้ย โอ้โห <laughs> อะไรวะน่ะ
<laughs>
โอ้
ไม่มีอะไรครับช้างป่าครับช้างป่า
อะไรครับเมื่อกี้นี่ อะไรเนาะวิ่งผ่านเราไปเมื่อกี้ครับ เอามาทางไหนมาทางเดิมไหม หรือว่ามาตามทางพี่วะ
ไม่ผมลัด ทุ่งมาเมื่อกี้ ไม่รู้มันมีไอ้รอยยางรถมากับทุ่งผมก็เลยลัดมาด้วย
เฮ้ย อ๋อ <laughs> ไม่ฉลาดดีกว่าโอเค ตามรอยรถเรามา โอ้โห ทางลูกรังใช่ไหม ตามไอ้วิ่งข้างๆป่าข้าวโพดนี่
อ่า
เดี๋ยวเราไปเข้าอีกทางหนึ่งดีกว่า เพราะทางนี้ดิน เอ้ย น้ำมันซัดดินมา เดี๋ยวเราเอารถไถมาดันต่อดีกว่า ไม่ได้เอารถไถมา เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน รถไถจอดอยู่หน้างานนะ รถไถติดงานอยู่ โอ้มาไวแท้ มาแบบไหนเนาะดิ โอ้มาไวแปลกๆครับ
มันก็มาตามทางเลยครับ
โอ้ยมาไวเกินนะ จัดมาครับผม นี่
อ๋อไม่มีอะไรทำเหรอครับ
โอ้โห
โอ้เป็นไงไปดันไม่เข้าหรอกอู้เข้าเฉยอะ แรงยังวะ
แรงแท้ว่ะ แทรกเตอร์นี่แรงแท้ แต่พี่ว่าพี่ขับไม่ถึงหรอกเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า ว่าจะขับข้ามไปฝั่งโน้นไปดันดินตรงเอ ที่มันมีโคลนอ่ะ เราจะเต็มแล้ว นะครับผมเต็มแล้วครับ ไปทางไหนดีอ่ะ ทางเดิมดีกว่า วิ่งตรงดีกว่า วิ่งตรงยาวดีกว่า ไปได้เหมือนกันครับแต่ว่าไม่รู้ไปออกไหนนะนี่ อู้ยโค้ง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  สวยมากครับ โอ้ทางนี้อ้อมไก่โพด นะครับ ไม่น่ามาเลย
ไปแล้วก็วิ่งให้มันสุดครับ อย่าวนกลับ
โคตรไกลอ่ะพี่มาด่านเนี้ย ไปทางไหนต่อนี่ เลี้ยวซ้ายดีกว่า
<laughs> เดาทางนะครับตอนนี้ ผมอยู่แบบเงียบๆไม่เทียบกับใคร นี่ไง
อ่า นี่ไงทางนี้ ไม่ใช่คันนู้นถึงก่อนพี่แล้วเหรอ
ยังเลยรถเพิ่งออกจากบ่อดินมานี่
เออมาเลยครับผม แล้วถึงแล้ว มาดูทางครับ โอ้ รถไฟมา โอ้ ทางรถไฟนี่หว่า ตรงนี้ ไปครับ ไปดันดิน โอ้ย จมไปแล้ว รอจมไปแล้ว เดี๋ยวเปาจอดรอก่อนนะ พี่ดัน พี่ดันแป๊บนึง ไม่มีที่เทแล้ว อ่าถอยมาเลย ถอยมาเลย เอาติดซะแล้ว โอ้ยางใหญ่ติดอ่ะเหลือเชื่อเลยครับ
ในแดงรถไม่แรงเลยครับจอดรอเลยอะ
จอดรอก่อนรถสุดท้ายเพื่อนครับ พี่ดันก่อน
เดี๋ยวไปจอดชมฝีมือการดันหน่อย
เพราะว่าพี่พี่ฝากถอยถอยรถหน่อย <laughs> ไหนๆก็ได้มาละ เอ้ยโอ้โหลูกพี่ ถอยรถผมซะแรงเลย นี่โอ้โหเป็นงานเป็นการอยู่หรือเปล่าเรา ได้อยู่ครับผม อ่า ถึงจะ ไม่ค่อยเรียบนะฮะแต่ว่าเราน่าจะไม่เสร็จอะวันเนี้ย <laughs> เราจะไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งแล้วนะ
ไม่รู้ดิกลับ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 ดีกว่า
โอเค เดี๋ยวพี่น่าจะวิ่งเที่ยวสุดท้ายละ ดันได้ไม่เต็มอ่ะ หกล้อมันใส่ได้น้อยด้วยครับ จริงๆต้องรถพ่วงอะนะแต่ว่าเคยแบบขนรถพ่วงแล้วแบบโอ้โหถอยหน้างานแบบนี้แบบถอยยากมาก แต่ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวพาน้องเปามาลองดีกว่า รถไถก็จอดไว้ที่ไซต์งานนะครับเอาไว้ก่อน
โอเคครับรถพ่วงผมเป็นนะครับรถพ่วง
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้เอารถพ่วงมาเฉยๆ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ ไงลูกพี่ อ๋อจัดไปครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวน่าจะพาน้องเปาเอารถพ่วงมานะครับก็เดี๋ยวขอไปเตรียมรถพ่วงก่อนก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีรถพ่วงเล่นเลยนะครับผมเอาละคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ